คุณนางเอกได้เออ
ขา
เห็นบท เห็นอะไรหรือยังคะ
หนูอะพยายามจะไปขอเขามาหลายรอบแล้ว
เออ
จนล่าสุดหนูไลน์ไปเขาอ่านไม่ตอบแล้วคือหนูบอกว่าขออ่านบทหน่อยตอนแรกก็ยังดีเขาไม่เขาอ่านไม่ตอบหนูแล้วตอนนี้
แต่คือวินเอยอะไรเอยบอกว่ามันใกล้มากแล้วใกล้
คือมันไกลมากแบบมากๆแล้วจริงๆแล้วมันมากแต่มันยังไม่ถึง
แต่เขาบอกเมษาแล้วไม่ไม่
เมษา fitting
อ่า
พูดได้ปะเนี่ย
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
อันนี้เคยพูดแล้วในไลฟ์
อ่า
เมษา fitting แล้วก็อ่านสคริปต์อ่ะมีนาเมษาพฤษภา คือเว้นเขาเว้นนานนิดนึงเว้นนิดนึงเว้นนานนิดนึง
โอเค โอเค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 
แล้วก็ถึงจะเริ่มถ่าย
เออแต่บท
เออ บทยังไม่ได้อ่านเออไม่รู้เสร็จเลย
อ่า เพราะว่าตูเป็นตัวละครเดียวที่ถูกเฉลยไง
เออใช่
เพราะว่าไม่ต้องไม่ไม่มีคนอื่น
แล้วไม่รู้จริงเหรอ ไม่เขาไม่รู้กันจริงเหรอพี่วินอย่างเงี้ยไม่รู้เหรอ
เขา
เอาเขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นใครอ่ะ
เขาไม่บอกไงลูก เขาไม่พูดเลย
เขาเป็นใครอ่ะต
ถ้าตูรู้เราพูดก็ได้ลูก
ู
เขาเป็นเขาเป็นหนึ่งในองค์ชายแหละเออใช่ใช่ใช่
พี่ไม่รู้เลย อ่ะ คือทุกคนพยายามที่จะหลุด แต่ว่าก็ทุกคนก็มีความที่จะกลัว
แต่คนเดาถูกเยอะนะ
อ่า
อ่ะ
แล้วใช่พวก
อ่า
อ่ะ
ที่หลุดอ่า
นี่ไงอ่า นี่ไง
เดาคนเดาถูกเยอะคนเดาถูกเยอะ
เออ
แล้วคนนั้นแล้วคนนั้นเป็นเป็นใคร
คนนั้นไม่ได้เล่น
เขาไม่ได้เล่นเลยเหรอ
เล่น
เล่นเล่น
ไม่ได้เล่นแล้วเลย
ไม่ไม่นะ ตูพี่ก็เป็นคนเชื่อคนง่ายเออ
ฉีกเล่นเล่นฉีกไปเลยแกเล่นแต่ว่านั่นแหละอืม
ตูจะไม่บอกเองว่าไปใคร
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เออแต่พี่แบบวินเขาจะต้องแบบมีฉากที่จะต้องอุ้มอะไรอย่างนี้เราไงขึ้นม้าอย่างเงี้ย
มีเหรอ มีเหรอ
เออ เราลองเทปบ้างหรือยัง
เออได้ซ้อมบ้างหรือยัง
อุ้มล่าสุด เอฟ โฟร์เขาเคยอุ้มหนูตอน
โอ้โห
เอฟ โฟร์ อยู่
อ๋อโอเค
อืมเคยมาแล้วเคยอุ้มมาแล้วเคยอุ้ม
อันนั้นอ่าได้ได้ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่
อืม
คือคนก็จะแซวว่าเมื่อไหร่กี่โมงสกายเลทาเนี่ย
จริงคือหนูหน้าแก่แล้วอะจากวันที่ประกาศอะ
หน้าหนูเปลี่ยนแล้วถือว่าผ่านมาปีนึงแล้วนะ
หน้าหนูเปลี่ยนไปแล้วอะเลยปีนึงแล้วอะไม่ได้แล้วอะโอ้
ตอนหนูเรียนจบแล้วอะ
ใช่ตอนหนูเรียนจบแล้วอะตอนถ่ายก็เออเรียนจบพอดีใช่ใช่
ตอนนั้นทุกคนก็บอกว่าอุ้ยคิวทั้งหมดจะได้ไหม
ตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หนูแล้ว
อ่า
อ่าโยนไว้ก่อนโยนไว้ก่อนแล้วว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่หนูแล้วอยู่ที่คนอื่นหมดแล้วตอนนี้เอ
อ่า อ่า อ่าฝั่งนู้นหรือเปล่า
อ
เราต้องมีแบบพักกองไป fashion week อะไรอย่างงี้ด้วยไหม
โอ้แต่ว่า fashion week ก็ต้องนิดนึง
อ่าเห็นไหม
อ่าวันนี้เราก็ต้อง
ยกกองใช่ไหม
ยกกองเพราะว่าหลายองค์ชายเหลือเกินที่ต้องไปอะไรเงี้ยใช่
ของชายเขามีมงมีอะไร
ไม่เพราะว่าองค์ชายของตูรวมถึงตูเนี่ยคือ
ใช่ ใช่
มีมงมีมงกันทุก
global wear ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
บินเก่งเหมือนกัน
คน
นี่ก็คือลงตารางแล้ว
อ่า
อ่า
ว่าเดี๋ยวเราจะหยุดพักกันตอนเดือนไหน
อ่าเพราะว่า
อ่า เราเตรียมแล้วเตรียมบิน
เราต้องไปไปแฟชั่น
หนูก็คุยว่าหรือว่าเราถ่ายที่นู่นดีไหมเป็น feel
เอ อ
feel feel เลย
ธรรมชาติยุโรปอะไรแบบนี้เออลองดู
เออเอาชุดไป เออเอาชุดไป
ลองโทรลองโทรถามพี่ถาแล้วขอทุนดู
ลองดู ลองดูใช่ลองดูลอง
ลอง
ขอทุนดู
ลองบอกพี่ฝนดูพี่ฝนอยาก
เออ
สนใจไหมเออสนใจ
ยกกองได้ไหมเออ
option นี้ไหมเป็นแบบว่า
เออ
feel เดินในสวนแล้วก็อากาศเย็นๆเออนิดนึง
แต่เราต้องไปประเทศเดียวกันนะ
ยากแหละ <laughs> อันนี้ยากนิดนึง
เพราะโดยปกติเราเออไปเราก็ไม่ได้ไปประเทศ
อันนี้ยากนิดนึง เราเราค่อนข้างแบ่งกลุ่ม ไปตามกระจายไปทั่วโลกมีทั้งนิวยอร์กแล้วก็ฝรั่งเศสบ้างมิลานบ้าง
สมเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของไทยเออมันไม่ธรรมดา
ลองดู โห
ตูต้องไปร่วมเขียนบทแล้วนะตรงเนี้ย
จริง
จริงจริง
เราต้องเริ่มช่วยเขาเขียนบทละ
ๆเออตอนนี้กังวลเรื่องอะไรมากของ เพราะว่าอ่ะตอนแรกคือเราห่วงเรื่องเรียน
กังวล กังวลเรื่องไม่ได้ถ่าย
อ่า
เพราะว่ามันนาน
ฟ้อนรำที่เรียนมาลืมหรือยังคะ
อ๋อใช่พอรามลืมไปหมดแล้วด้วยแล้วก็ หนูเองอะยังไม่ได้ไปเรียนซ้อนม้าคือหนูไม่ได้เป็นคนขี่หนูเป็นคนซ้อนต้องไปเรียนซ้อนม้า
ฟ้อน
ก็ยังไม่ได้มีคิว สอนหมด
อ่า
ทุกคนอ่า กังวลหรือไม่กังไม่กังวลมาก
สอนพี่เพิร์ดปะ
เออสอนพี่เพิร์ลหรือเปล่า
สอนพี่เพิร์ดปะ สอนพี่เพิร์ดปะ
น้องสอนมาพี่เพิร์ลหรือเปล่า
อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพิร์ดซ้อน
น้องต้องสอนมาพี่เพิร์ลหรือเปล่า
อาจจะเป็น feel เพิร์ดซ้อน
ฮะ
หรอตูขี่แล้วพี่เพิร์ลสอน
ถูก
ว้าว
ตัวตัวละครยังไงนี่เข้าไปใหญ่เลยนะตูเออก็คือตอนนี้ก็คือต้องอย่างนี้ก็ต้องมาไปบูธเรียนใหม่ปะ
ใช่ใช่ เออ ใช่เดี๋ยวเขาจะนัดเรียนอีกทีนึงเพราะตอนแรกที่เรียนไปแล้วช่วงหนึ่งเขากลัวว่าจะลืมเพราะว่ามันเว้นช่วงไปอีกอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวน่าจะช่วง fitting เนี่ยแหละค่ะที่เขาจะกลับมาเริ่มเรียน
หลายๆคนเขาบอกว่าแบบเรื่องเนี้ยแบบ ถ้าใครคิวแน่นอาจจะตายก่อน
งั้นไม่ต้องมี <laughs> เพราะว่าแน่น
แน่นทุก
แน่นทุกคน คิดว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายเลย
ว่ามัน คนละหลายคนรอตูได้เห็นคอมเมนต์แฟนๆบ้างไหมอ่ะ
เห็นแบบคนรอแบบอยากขอบคุณมากเพราะว่าแบบแฟนคลับคือ รอแล้วรออีกแล้วคลิปที่ปล่อย teaser ไปอ่ะตัดแล้วตัดอีกคลิปไม่กี่นาทีตัดวนตัดแล้วตัดอีกตัดเป็นร้อยคลิปแล้วเออก็แบบ
ยอดวิวทะลุไปถึงไหนถึงไหนแล้วเนาะ
จริงอยากให้แบบว่าขอบคุณมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ ได้ได้ดูแล้วจริงๆ
อืมคิดว่าจะได้ดูปีนี้หรือปีหน้าดีคะ
คาดว่าปีหน้า
คาดว่าปี
แต่ว่าแต่ว่าในปีนี้น่าจะมีอะไรมาให้เห็นก่อนที่จะแบบแบบฉายจริง
อืม น่าจะมีความคืบหน้ามาก
ใช่น่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นเพราะว่าคิดว่าเริ่มถ่ายสักพอเริ่มถ่ายเราก็จะมีอะไรออกมาให้เห็นแหละ
อืมคิดถึงความปวดในกองไหมคะพระเอกคุณพระเอกคุณแต่ละคนคือไม่ธรรมดาเลย
เหนื่อยอ่ะ แค่คิดก็เหนื่อย
ตูต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์เอาไว้อะ
จริงหนูจะขออนุญาตคุมโปงแล้วก็หลับไปเลยแล้วกัน
คือ คือเราหนีไปเลยเหรอ
หนีเลยหนีเลย
เอออ่ะฝากฝากแฟนๆว่าให้รอหน่อย
รอหน่อยขอบคุณทุกคนที่รอจริงๆแล้วก็ ไม่รู้พูดอะไรขอบคุณทุกคนที่รอแล้วก็ รอติดตามกันค่ะทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ